ชื่นใจจริงๆเลย ผมชื่อไอ้แก้วคนเก่งเป็นนักเลงที่เมา ถ้าหากว่าได้ ดื่มเหล้า ยิ่งทำให้เรา เลิงล่า ชอบเฮฮา ปาร์ตี้ เพราะแสงสี สดใส ไม่ว่าไปเที่ยว ที่ไหน ก็ไม่มีใคร มาว่า บางครั้งกินเหล้า ผมเมา จนหลับ แล้วนอนตามผับ ตามบาร์
และนี่คือคุณหญิงวรรณา ซึ่งเป็นแม่แท้ๆของพระยาสุรสงคราม
เช้ามาเย็นมา
และยังเคยเป็นแม่นมของราชบุตรมาลัยสุริยาและดารารัศมี
ฉันมีลูกชายอยู่หนึ่งคน
ขอบคุณครับ
ไม่เคยกังวล ห่วงบ้าน เขาชอบไปหา ความสำราญแม่นึกรำคาญหนักหนา เพราะมีลูกชาย นิสัยเสื่อมแม่สุด จะเอื้อม รัก
บ่นอะไรอะแม่ฮะ แกบ่นอะไรเนี่ย
ขนาดแม่บ่นทุกวี่ทุกวัน ลูกก็ยังไม่เคยเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ เจ้าแก้ว แม่น่ะ เป็นถึงคุณหญิง เป็นแม่นมของ ราชโอรสขององค์พระมหากษัตริย์ส่วนพี่ชายคนโตของเจ้า
กราบขอบพระคุณนะครับที่
พระสุรสงคราม
มีรางวัลให้กับหลานชายของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะครับพระเอกพรหมมินทร์ไม้หอมนะครับพร้อมด้วยนิภาพรกลิ่นพยอมนะครับ ขอบคุณนะครับในความรักความเมตตาของท่านผู้ชมที่เคารพรัก